รอ skill หมดก่อนเถอะแพะน้อย หมดยังหมดยัง หมดแล้วก็โดนป่ะวะ โอ้โห <laughs> Nether ครับป้าบหูดู <laughs> godlike กันไปครับ เฮ้ยแพ้ ว้าวว้าว เฮ้ยนี่แพ้ใช้ skill นะเนี่ยแพ้เวลอะไร จัดไปก่อนเลยครับผม เรียบร้อยไปครับผม Beyond Godlike ครับ ลบลบลบ รอ skill หมดก่อนนะแพ้ข้างหลังข้างหลังเหรอไม่ใช่ดิข้างหน้านี่แหละ โอ้โห สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเจ้าเดกอนใช้ปืนลูกซอง slow กัน ว้า เอ้ยลูกซอง slow ครับผมเป็นปืนลูกซองยิงระยะประชิด250เมตรนี่ damage เข้าเต็มๆซึ่งมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงเพราะว่าผมมีตัวธรรมดาอยู่4แล้วก็ตัว limited อยู่2ก็น่าจะพอใช้ได้นะแต่ตัว limited อยู่ที่เลเวล6 Mark 2นะครับผม สำหรับเจ้าเดกอนครับผมอยู่ที่เลเวล1 Mark 3เนี่ยเลือดอยู่ที่ 220,300 อ่ะ speed อยู่ที่60ไมล์ครับผมแล้วก็โล AGI อยู่ที่ 90,000 สำหรับนักบินนะครับผมแน่นอนต้องใช้คนนี้เลยครับผมเนธานเฟรมิงครับ เวลาเจ้าโอ เดกอนใช้ skill โล่ของมันจะเพิ่มขึ้นอีก 25% ครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลย สำหรับโดรนครับผมต้องใช้โดรนแน่นอนเจ้า Seeker ครับเวลาใครเข้ามาในระยะ350เมตรเนี่ยถ้าหายตัวอยู่มันก็จะเห็นไง แล้วโล่ครับผมก็จะบวกให้เรา 10% แล้วมันไม่ได้บวกให้โล่นะเพิ่มเลือดให้เราอีก 10% ครับผม และ skill อีก2 skill ครับ เคาน์เตอร์ครับผม counter suppression ครับเวลาใครเข้ามาในระยะของเราครับผม350เมตรเนี่ยก็จะถูกลด damage ว้าเฮ้ยน่าจะ work ครับผมและ skill สุดท้ายที่เพิ่งจะได้มา <laughs> Counter Blind ครับ เวลาศัตรูเนี่ยที่ยิงเรามาในระยะเกิน600เมตรครับผมหรือพวก sniper ส่องเรามาเนี่ยมันก็จะถูก blind ไปด้วยครับว้าสบายเลย โอเคครับเพื่อนไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าเดกอนที่ใช้ปืนลูกซอง slow เนี่ยมันจะเล่นโหดเล่นดีเหมือนปืน Tamer Trickster หรือเปล่าครับผมไปกันเลยว้าว เอาเสาก่อนเลยครับผม โอเคโหเพื่อนเราเข้าเสากลางแล้วอย่างเจ๋งอ่ะโอ้ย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 เลยโอ้โห ไปครับเพื่อนเราลุยเราก็ลุย ที่เราลุยเพื่อนเราไม่ลุย <laughs> ว้าวว้าวสกายรอสครับ อุ้ยเฮ้ยไปเสาบ้านเขาแล้วเพื่อนเราโอ้โห นี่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 โดนครับว้าวเครปีครับผม โอ้ยเฮ้ยเพื่อนเราบุกดีนะอย่างนี้เราก็ลุยได้ครับว้าว โลขึ้น อีกทีเดียว ภาพ เรียบร้อยไปครับผม double kill ไป นี่ยิงไกลๆยิงไกลๆ300 เมตรเรียบร้อยไปครับผม แพ้เฮ้ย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  โอเคนึกว่าจะลงเรือเฮ้ยด่านนี้คือ ถ้าแพ้ดีแรงๆนี่คือเสร็จเลยนะตกน้ำนี่อนนาถเลยนะ ว้าวสกายลอสครับเฮ้ย โอ้ยแปลงร่างนี้ก็เสร็จดีครับผม โอ้ โอ้ โหมันนัวเนียหมดเลยNether ครับป้าบหูดู <laughs> ก็ไลค์กันไปครับ เฮ้ยแพ้ ว้าวว้าว เฮ้ยนี่แพ้ใช้ skill นะเนี่ยแพ้เวลอะไร จัดไปก่อนเลยครับผม เรียบร้อยไปครับผม Beyond Godlike ครับ เนี่ยมันแหมมันโดนเต็มๆแล้วมันเฮ้ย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 โอ้ยข้างหลังบ้านเรา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เศษเด้เศษเด้ โอ้ โอ้ยโอ้ยข้างหลังก็ลุกเล้าเหลือเกิน อูยันแม่มาอีก เฮ้ยจะแค้นอะไรเราขนาดนี้วะเนี่ยเสร็จดีครับล่วงไปครับผม Living Legend กันไปเอาเสาคืนก่อน โอ้โหสี่เสาสี่เสายิงเพลินไงบุกเพลินไง แหม ว้าว มางู เจาะโล่ครับผม เสร็จล่วงไปครับ เฮ้ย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 แต่เพื่อนเราอยู่เยอะนะเอาไม่อยู่เหรอ ลิงครับผมโอ้โหทีเดียวเลย ว้าวเอาโล่ก่อนฮิวเลือดก่อน ลงมาลงมา ลิงเหมือนกันครับ ลิงเหมือนกันครับผมเสร็จพี่ครับ โดรนเนี่ยเพราะโดรนเลยมันมีตาทิพย์เนี่ย เอาไอ้นี่เจาะโล่ไปครับผม ปาบ เสร็จกลางอากาศไหมล่วงไหมล่วงไหม เสร็จไปครับ สะใจครับไอ้แพะน้อยแพะน้อย โอ้โหดูเฮ้ยมันแหลกมันแหลกว่ะนี้โอ้โห Living Legend กันอีกรอบอะไรกี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้ย มาแพะมา ปาบปาบปาบเสร็จดิเสร็จดิอุ้ยดีดดีดยังไงเราดีดยังไงเราว้าวเฮ้ยปืนมันแรงนี่ขนาดแบบเวล6 2กระบอกนะ โอ้โห สะใจว่ะ ยิงสะใจมากครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูชาดอลูชาดอเอานี่ก่อน Nether ก่อน Ether สิไม่ใช่ Nether โอ้เรียบร้อยไปครับผม Titan Slayer ครับ ไอ้นี่รอโหลดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปหา ปาบ อุ้ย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  ลำโพงลำโพงโล่เราลงหวบเลย โว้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  ข้างบนนี่อะไรอ่ะกระทิงหรือลุกไอ้แพะหรือลุกเนี่ย อ๋อลุกลุก ยิงยิงยิงไข่มัน ว้าวหมุนหมุนหมุนไปหมุนไปโอ้ยอยู่กันตั้งเยอะแยะไม่ยิงไงมายิงเราก็ assist สิครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับ เจาะโล่ไปก่อนเลยไม่รู้ตัวอะไร เอาก่อนดีเอาก่อนดีโถเอ้ยเสียจังหวะได้เลย เน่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  โอ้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 มาจ้าป้าบโอ้โหงู แหมเจาะโล่ไปแล้วเนี่ย หลบก่อนครับ ไม่ได้แอมพี่หรอกครับโอ้โห assist ครับผมแน่ไอ้ sniper โอ้โหซ่าซ่าเฮ้ยเดี๋ยวเสาเราจะหมดแล้วว่ะ ยิงเพลินนะยิงเพลินไง ตัดไป มาหลบไม่ทันจะบอกจะหลบเข้าข้างหลังก่อนว้าวว้าว โยกโยกครับโยกครับ โอ้ตัวนู้น แหมจะเอานิวตันเป็นล็อกทุกตัวเลยเว้ยเฮ้ย มาก่อนมา2 1ไปครับ เอาดิเอาดิมา สาวไม่สนแล้ว <laughs> ขอยิงก่อน โอ้ reload reload เนี่ยดูโล่เราโล่เรา ว้าวว้าวมา โอ้โห โอ้โห reload ก่อนหลบไปเลยครับผมยกดิตอนนี้ก็ยกดิ น่าจะไม่เกินชุดนะเอาจริง เซตเซตล่วงไปครับเซต assist ปะโถ หลบก่อนครับผม โอ้ โห ลุกเข้าหวบเข้าหวบเอ๊ะเราหรือเปล่าวะ <laughs> เราหรือเปล่าวะ เฮ้ยเราดีแล้วต้องโอ้โหจบก่อนนะเฮ้ยแพ้ไง เพื่อมัวแต่ยิงไง เสาเราไม่เอาไง <laughs> เฮ้ย แต่มันยิงสะใจจริงๆนะ ว้าวดูสกอร์สักหน่อยสิอุ้ย16 kill ครับผม6,900,000โอเค เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ5เสานะเราก็วิ่งเสาไงแต่เพื่อนเรามันก็แบบ เดกอนครับไปกันเลยวู้ฮู้ โอ้โหแพ้แน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะดันทำไมวะ โอเคเขาเป็นแพ้ใช่ไหม skill เขาหมดแล้วใช่ไหม เราก็ซัดเลยป่ะ ไม่โดน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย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  จัดไปครับจัดไปครับ2 เมตรครับแต่ว่าเม็ดใหญ่มาก <laughs> ไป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  เม็ดใหญ่โตอ่ะ ไปไหนอะไปไหนไปไหนแมงป่องครับ โอ้โห โอ้โหหายตัวไปนู่นยานแม่ซ้ำเลยครับผม ไม่รอดป่ะไม่รอดป่ะไปละไปละเอาเสาดีกว่า เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับ อุ้ยตัวนี้คึกคืนตรงนี้คึกคืน โอเคโอ้มันเยอะว่ะเฮ้ยเยอะเยอะเยอะตรงนี้เยอะ เจาะโล่ไปครับ ลวงครับ โอเค เฮ้ยนี่ครับสองเฮ้ยแองเกอร์ครับ ถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยอุ้ย ล่วงไปดีล่วงไปดี ไปต่อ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  โหเยอะไปว่ะนี้ นะ ไม่โดนไม่โดน ยานแม่ก่อนครับ มาจ้า ตัวนี้ครับผมเลือเยอะๆหน่อย โอ้โหไอ้นี่ก็ได้ ลวงไปอีกตัวหนึ่งครับแรมเพจครับ เฮ้ยโว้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 มีเจาะโล่ว่ะ ลวงไปก็ไลครับ เฮ้ยเฮ้ยหุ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 ย รอ last stand หมดครับปึ๊บ เสร็จไปครับผมบียอนก็ไลครับ ไอ้นี่รอ reload ก่อน มีโดน ลวงไปครับ assist ครับ ลวงไปอีกตัวหนึ่ง Living Legend ครับผม โอเคไป ไปเจาะโล่กัน โอ้โห เสร็จไหมล่ะเสร็จไหมล่ะมีตัวไหนอีกตัวไหนอีกไอ้เน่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  ไทฟอนครับเจาะโล่ไปก่อนเลยครับผม เลือดน้อยก็เจาะบ้าวะ เสร็จไปครับผมอ๋อ ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร3 2 1ปึ้งเข้าไปครับ หายตัวหายตัวมันหายตัวว่ะมันหายตัว เฮ้ยไม่ทันไม่ทันจินเรียบร้อย assist ครับผม ไปไททันอินทราครับ โอเคเราหลบก่อน หรือเปล่าต้องหลบไหมอ่ะเฮ้ยแพ้มาครับ โว้ว โว้ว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  รอ skill หมดก่อนไอ้แพ้น้อย หมดยังหมดยัง หมดแล้วก็โดนป่ะหวะ โอ้โห <laughs> มันสะใจจังโว้ย ไม่โดนครับ โอ้โหนี่ไททันนะเนี่ย ว้าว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 อันนี้ลิงเหรอลิงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมูลูเมสครับ ว้าวว้าวโลบก่อนเลยจ้า โอ้โหเต็มเลยว้าว เจาะโล่ไหมครับไม่รู้ละเอาอะไรอะเอาไปก่อนละ ลูกซองเจอลูกซองลูกซองเจอลูกซองมันรอดเราโดนเฮ้ยเราโดน โอ้ย ไอ้เมสนี่ก็เอาจังเว้ย นั่นไงโดนเลย เฮ้ยเยอะไปครับ ไททันด้วยกันแล้วไททันด้วยกันแล้วลอยขึ้นมา นั่นนั่นนั่นหายตัว จุดเข้าไปครับ หมดแล้วเด้หมดแล้วเด้เฮ้ยนิดเดียวโห ว้าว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  สักหน่อยนะไอ้นี่สักหน่อยนะ แหม ไปก่อนนะครับผมเอาอินทราก่อนปึ๊ด ลอยขึ้นมาครับ เอาก่อนเอาก่อนต้องเอาก่อนไม่ได้เลยไม่ได้เลย โอ้ยเหลือเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> จบโอ้โถ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ไอ้เดกอน มันโหดจัง <laughs> โอเคไหนดูสกอร์หน่อยครับผมจริงๆก็หลักๆก็เดกอนยากยาวเลยนะว้าวโอเคผม11 kill นะอู้ โอ้โอ้มาหลายตัวมากันหลายตัว โอเคครับ เฮ้ยตัวนี้เหรอเฮ้ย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 เป็นป่องครับ เสร็จไปหูไม่ตายมันไม่ตายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เคลียร์ก่อน reload กระสุนก่อน assist ครับ ว้าวว้าว เฮ้ยไม่โดน <laughs> เฮ้ยแพ้ว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอิมุกิอิมุกิ เฮ้ย มันมีเข้าเลยวะ แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วยิงโดนเต็มๆขนาดนี้ โอ้โหโว้โว้โว้ลิงครับ ลวงไป ว้าว แพ้โอ้โหกระเด็นกระเด็นมาเกิดไหมเกิดไหมตัวอะไรครับ อือหือ แพ้เหรอ ฮิวก่อนเลยครับ ลบลบลบ รอ skill หมดก่อนนะแพ้ข้างหลังข้างหลังเหรอไม่ใช่ดิข้างหน้านี่แหละ โอ้โห เฮ้ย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 ตัวอะไรไม่ใช่เพื่อนเราอ๋อเพื่อนเราไม่ใช่ศัตรู เฮ้ยแพ้วิ่ง โอเคครับแพ้ฮะนี่ก็แพ้ครับ โอ้โหเสร็จเลยโดนดีดแล้วครับ Reload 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 ว้ายไม่ทันครับผม กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยเล่นดีเกินคาดว่ะ โอ้ยคือระยะแบบ200เมตรอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจัดการได้โคตรไวอ่ะแพ้ก็แพ้เดี๋ยววะหมด skill เมื่อไหร่เสร็จพี่ <laughs> ใช้ skill อยู่ก็เสร็จพี่คือมันก็แรงมากๆผมแต่ว่า ดันแพ้ทาง <laughs> อะไร Harpy Siren คือมันมี skill เจาะโล่ไงคือแบบมันเจาะโล่ครับผมโล่เราหนาตึบโหลดเร็วปืดแต่ว่าโดนเจาะโล่มันก็จะรอดหรือเปล่าไม่รอดดิ <laughs> เราพูดถึงกรณีอื่นไม่พูดถึงการเจาะโล่กันมันก็โอเคนะเพื่อนๆผมว่าและยิ่งใช้โมดูลเจาะโล่ด้วยครับผมงูบินมาอาจจะยิงยากหน่อยแต่ว่ายังยิงเข้ายังดีกว่าปล่อยให้มันยิงฟรีๆอ่ะ ว้าวเฮ้ยแรงว่ะชอบว่ะสะใจมากครับผมตุ้มตุ้มตุ้มร่วง โอเคเพื่อนๆยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเจ้าเดกอนที่ใช้ปืนลูกซอง slow 6กระบอกเนี่ย เพื่อนๆชอบไหมนะ แล้วระหว่างปืนสนิมปืนกรดแล้วก็ปืน slow เนี่ยครับผมลูกซอง slow เนี่ยเพื่อนๆชอบอะไรมากกว่ากันนะครับผมมาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับวันนี้ผมและเดกอนขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล